ปี 2566 หรือ 2023 เป็นอีกหนึ่งปีสำคัญของวงการกีฬาไทยนอกเหนือจากสามมหกรรมใหญ่ที่ต้องส่งแรงใจเชียร์แล้ว ยังเป็นปีที่ต้องเร่งทำผลงานต่อยอดไปโอลิมปิก 2020 อคศ 2023 ทัพนักกีฬาไทยมีหลายรายการสำคัญให้ติดตามเชียร์และรวบรวมมาไว้ให้ที่นี่วันที่ 5-17 พฤษภาคมซีเกมครั้งที่ 32 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาถือเป็นครั้งแรกที่กัมพูชารับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันซีเกมกำหนดจัดแข่งขัน 37 ชนิดกีฬาชิงชัยมากที่สุดในประวัติศาสตร์ถึง 608 เหรียญทอง วันที่ 23 กันยายนถึง 8 ตุลาคมเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ที่หางโจวประเทศจีน ที่เลื่อนมาจากปี 2022 มาจัดแข่งขันปี 2023 วันที่ 6-17 พฤศจิกายนเอเชียนอินดอร์เกมครั้งที่ 6 ที่ประเทศไทย เป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 6-17 พฤศจิกายน มีกรุงเทพมหานครกับชลบุรีทำหน้าที่จัดแข่งขันชิงชัยทั้งหมด 35 ชนิดกีฬากับ 2 กีฬาสาธิตนอกเหนือจาก 3 มหกรรมนี้ ทัพนักกีฬาไทยยังมีรายการสำคัญที่ต้องเก็บคะแนนสะสม และทำการคัดเลือกเพื่อไปแข่งขันในโอลิมปิกเกม 2024 ที่ฝรั่งเศสอีกด้วย